ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณจอยนะครับคุณกฤษยาผู้มงคลสุริยาแล้วสวัสดีนะครับคุณจอยครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มต้นเลยก็คงจะต้องถามกันเรื่องนิดนึงนะฮะคือณตอนนี้เนี่ยหนองบัวพิชญเองก็อยู่ในช่วงของการเตรียมทีมอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เริ่มกลับมาฝึกซ้อมกันหรือยังเอ่ย
ใช่ค่ะก็เริ่มกลับมาฝึกซ้อมแล้วค่ะ
อ๋อเริ่มกลับมากันแล้ว
ได้ประมาณ ค่ะใช่ค่ะ
คือถ้าพูดถึงผลงานของหนองบัวพิชญเนี่ย ทุกปีมีลุ้นเนี่ย2 ปีหลังเนี่ยมีลุ้นมาตลอดเลยที่จะเลื่อนขึ้นไป
ค่ะ
มีการวิเคราะห์กันไหมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแผ่วปลายอยู่ตลอด
<laughs>
<laughs>
การทำฟุตบอลมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างในทีมเนาะแต่รายละเอียดหลายๆปัจจัยนั้นก็อาจจะไม่ได้พูดเป็นข้อๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็มีการวิเคราะห์แล้วก็เอานำมาแก้ไขในฤดูกาลถัดไปซึ่งฤดูกาลปัจจุบันเนี้ยเราก็ถือว่าเราได้เตรียมความพร้อม
อ่า
พอสมควรในเรื่องตัวผู้เล่นแล้วก็ เรื่องของทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้แก้ไขข้อผิดพลาดในปีที่ผ่านๆมา
ครับ
ในส่วนของตัวผู้เล่นที่ยืมจากท่าเรือมาแล้วเห็นมีข่าวว่าท่าเรือเรียกกลับนี่ปล่อยกลับหรือยังครับหรือว่ายังไงฮะ
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
หมายความว่าปล่อยกลับไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ครับปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าหนองบัวพิชญเองก็ยังถือว่ายังจัดหนักนะเพราะว่าเอาโค้ชที่มีประสบการณ์ในที2อย่างโค้ชช่วยสมชัยชัวบุญชุมมาเลยนะฮะ ถือว่าปีนี้เนี่ยมีการลงทุนมากกว่าทุกๆปีไหมฮะในการที่จะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นไป
ค่ะใช่ค่ะปีนี้ก็อาจจะมีเราใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายมากขึ้นอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่เราเล็งเห็นปัญหาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในฤดูกาลนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
นะฮะเรื่องของสนามนะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก70%นะคะ70%ก็จริงๆก็ใช่ค่ะอาจจะเห็นเป็นโครงสร้างรูปร่างแล้วอาจจะเหลือแค่เรื่องของหลังคาแล้วก็
70
หลังคาของสนามแล้วก็การปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็รายละเอียดของระบบการตกแต่งภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับติดเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่โอเคอยู่แล้วครับเป็นกรีนโซนอยู่แล้วสนามนี้จะแบบ เล่นกับธรรมชาติยังไงบ้างครับคืออาจจะให้เห็นโซนสีเขียวของภูเขาด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า แฟนบอลหลายท่านได้ก็มาเยี่ยมชมก็จะเห็นบรรยากาศของภาพเพราะว่าเราโอบล้อมด้วยภูเขาแล้วก็ ทุ่งนาอะไรเนี่ยค่ะวิวทิวทัศน์แล้วก็ถ้าเกิดเห็นจากภาพแฟนบอลก็จะเห็นแล้วแต่ถ้าเกิดมาบรรยากาศจริงๆก็เห็นความสวยงามของธรรมชาติมากมากกว่าที่เห็นในภาพนะคะ
ครับ
จุคนได้เท่าไหร่ฮะสนาม
ตอนนี้ที่ถ้าจะเสร็จสมบูรณ์ที่พร้อมใช้งานในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็คือ 6,000 ที่นั่งแต่ว่าจริงๆตามแผนที่เรา แผนเอาไว้ก็คือ 12,000 ที่นั่งแต่ถ้าเกิดรอกว่าจะสร้างเสร็จอาจจะเวลาอาจจะยืดเยื้อไปเราก็อยากให้แฟนบอลแล้วก็
อืม
ทีมต่างๆที่มาเยี่ยมก็อยากจะให้ใช้สนามนี้นะคะเป็น อย่างเร็วที่สุดก็เลยครึ่งหนึ่งก่อน6,000 ที่นั่งค่ะ
6,000ที่นั่งนี่คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยประมาณเดือนไหนครับ
ก็จริงๆใจก็อยากให้เสร็จตั้งเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะคะแต่ก็รอลุ้นอยู่อาจจะสูสีอะค่ะถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นเลขที่2อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะได้
อือฮึ
อืม
ใช้งานสนามแห่งนี้ค่ะ
ยุคโควิดยุคโควิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจหลายๆที่เนี่ยหยุดชะงักทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยเกิดปัญหากันขึ้นมานะครับหนองบัวพิชญเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆก็มีผลกระทบทุกสโมสรอยู่แล้วอะนะ
อ่ะ
จะขออภัย
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
อืม
ตอนนี้นี่เกิดปัญหาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวยังคงมีเรื่องราวที่เราจะคุยกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้แฟนของหนองบัวเนี่ยมากันเยอะพอสมควรนะฮะ
อืม
คุณโจเอลก็บอกว่าหนองบัวจังหวัดเงียบๆผมขอให้ปังๆในฟุตบอลแบบบุรีรัมย์ครับ คุณลุสดีนะครับอยากให้ทีมเล็กเอาอย่างทีมหนองบัวครับสนามไม่ต้องใหญ่แต่ให้ดูมีมาตรฐานครับโอ้แต่ต้องบอกนะว่าเขาสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนี้การสร้างสนามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราถามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับทีมหนองบัวพิชญบ้างไหมครับทั้งเรื่องของทีมแล้วก็เรื่องของสนาม
ก็จริงๆโควิดก็ต้องกระทบกับทุกทีมนะคะก็
อืม
ถ้าปัจจัยเรื่องของเงินอันดับแรกเลยก็คือค่าใช้จ่ายของทีมก็เพิ่มขึ้นเนาะในเรื่องของระยะในการแข่งขันเรื่องของสัญญานักเตะอะไรเงี้ยค่ะรายได้ในการขาย
ครับ ฮะ
ขายสินค้าหรือว่ากระแสแฟนบอลเพราะว่าข่าวสโมสรก็อาจจะห่างหายไปจากพื้นที่สื่อแล้วก็เรื่องของ
ครับ
ครับ
ที่สำคัญเรื่องของการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันมันก็หายไปเลยแล้วก็หยุดไปยาวการเรียกความฟิตหรือการเตรียมทีมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเรากลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ซึ่ง ตัวจอยเองก็คิดว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาของทุกทีมอยู่แล้วค่ะที่ได้รับผลกระทบอะค่ะ
อืม แล้ว
สปอนเซอร์ถอนไหมฮะ หรือว่าชะลอ
อ๋อ ข้อดีคือสปอนเซอร์ยังอยู่กับเราก็เข้าใจเรื่องของสภาวะต่างๆก็เข้าใจแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อนะฮะก็ปีนี้เนี่ยก็ถ้าว่ากันไปแล้วพอสนามเสร็จก็คงจะได้เล่นกันแบบเรียกว่าเต็มเต็มอันนี้เนี่ยเหมือนในบ้านจริงๆเลยเพราะว่าสนามเก่าเนี่ยต้องบอกว่าโอเคละมันเป็นสนามจังหวัดแต่อยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองพอสมควรสนามนี้นี่จะใกล้กว่าใช่ไหมฮะคุณจอย
ค่ะโอ้สนามนี้อยู่ในเมืองเลยค่ะอยู่ในเมืองเลยค่ะอยู่หลังโรงเรียนพิชยบัณฑิตค่ะ
อ่าฮะ ครับกระแสดีไหมฮะกับการสร้างสนาม สำหรับแฟนบอลเนี่ยเขาดูตื่นตัวเขาดูแบบว่าอยากจะให้เสร็จเร็วๆอะไรอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
อืม ใช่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 ค่ะก็มีแฟนบอลทุกวันนะคะจะมีแฟนบอลมาเยี่ยมชมสนามความคืบหน้าเพราะว่าตอนก่อนสร้างหรือว่าก็มีข่าวหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยพอหลุดไปเรื่อยๆก็อาจจะแบบมีกระแสแบบจากบางคนก็อาจจะคอมเมนต์ว่าขายฝันมีแบบ ไม่จริงหรอกจังหวัด
อ่า
อืม
อาจจะเป็นจังหวัดเล็กเราไม่ได้ทำจริงแต่ตอนนี้เรามาถึงตรงจุดนี้ก็ทำไปตอบเป็นการตอบคำถามไปในตัวว่าเราสร้างจริงเราทำจริงค่ะ
อ่า
เห็นบอกว่าเฟสแรกนี่6,000กว่าที่นั่งนี่
อืม
plan คร่าวๆไว้ไหมครับถ้ามันเปิดได้เนี่ยเรื่องของตั๋วปีอะไรอย่างเงี้ยจะมีการวางแผนในเรื่องของการจอง seat ที่นั่งกันยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวต้องตอนนี้ก็คือเรื่องเดี๋ยวต้องรอเรื่องของการวาง seat อีกทีหนึ่งก่อนค่ะแล้วก็เราจะมา plan หลังจากตรงนั้นเพราะว่าไอ้เรื่องของการติดเก้าอี้หรือแบ่งโซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นรายละเอียดอีกในหน้างานอีกครั้งหนึ่งที่จะต้องมีการปรับกันไปในตอนออกแบบกับการวางจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอสักระยะ
ครับ
ผมถามอีกนิดนึงนะคุณจอย
หนึ่งค่ะ ค่ะ
คือจริงๆเนี่ย6,000ที่นั่งเนี่ยคุณจอยคิดว่า
ค่ะ
มันจะมีโอกาสที่จะมีแฟนบอลเข้ามาชมเนี่ยเต็มไหม
ล้นทุกเกมไหมอืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าดูจากแฟนบอลบรรยากาศ
อืมเป็นไหม ที่เรา plan เอาไว้เนี่ยอาจจะ ต้องขึ้นอยู่กับผลงานจะบอกเลยว่าผลงานดีไหมถ้าผลงานดีเรามีโอกาสที่แฟนบอลจะเข้ามาเต็มสนามแต่ผลงานไม่ดีก็มันปัจจัยมันขึ้นหลักๆก็อยู่ที่ผลงานของเราแต่ว่าจุดเด่นที่จะทำให้เต็มสนามอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่ location เรามันอยู่ในเมืองเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าแฟนบอลบางคนเนี่ยพอสนามอยู่ไกลบางทีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่อยากไปอะนะเพราะว่าโอ้โหตอนนั้นนี่ขนาดผมนั่งรถเก๋งผมยังรู้สึกว่าโอ้ทำไมไกลจังเลย <laughs> กว่าจะไปถึงสนามตอนนั้นแต่ตอนนี้นี่คือพอเข้าไปในเมืองปุ๊บเจอปั๊บเลย
ครับ
นะฮะอ่ะนั่นก็คือเรื่องของแผนต่างๆเรื่องเกี่ยวกับสนามนะฮะปี
สนาม อืม ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ก็จะต้องพยายามเลื่อนชั้นขึ้นไปให้ได้ ใช่ไหมคุณจอย
ค่ะค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของอีกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจมากแล้วรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่เฮ้ยบางทีนะพวกทีมใหญ่ๆจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเจอเรื่องของแผนงาน academy ของหนองบัวเข้าไปเนี่ย ผมว่าหนองบัวไม่เป็นรองใครเลยนะ
เท่าที่ดูในการแข่งยูทลีกเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายระดับประเทศไทยหลายๆครั้งเลยนะหลายๆรุ่นด้วยนะครับวางแผนยังไงครับยาวสั้นแค่ไหนแล้วก็วิธีการจัดการวางยังไง
ก็จริงๆก็เราวางแผนระยะยาวนะคะเราทำเป็น แผน5 ปีนะคะตอนนี้ก็คือแผนไปข้างหน้าคือแผนไปถึงปีที่10ของสโมสรแล้วจริงๆเป้าหมายเราก็คือเราต้องการทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นจังหวัดเล็กทีมเล็กก็อยากให้ต่อไปเนี่ยคือความมุ่งหวังตั้งแต่แรกคือเราต้องการสร้างเยาวชนเราถึงมีทีมชุดใหญ่ไม่ใช่มีทีมชุดใหญ่เลยสร้างเยาวชนมาป้อนทีมตอนนี้เราทำทีม
อืม อืม
ชุดใหญ่เพื่อให้ทีมชุดเล็กเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนเราทำไว้5ปีเนี่ยเราสร้างเด็กว่าปีแรกเราทำยังไงปี2ทำยังไงก็เดินตามเส้นทางที่เราวางเอาไว้อะค่ะ
เด็กใน Academy ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่คนกี่รุ่น
อืม สองอ่า250คนโดยประมาณนะคะก็คือตั้งแต่8ขวบ9ขวบไปจนถึงชุดมหาลัยก็18
โอ้ อืม
19อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีเกือบทุกรุ่นอายุเลยตั้งแต่ 8-9 ขวบไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเป็นทีละปีทีละปีทีละปีอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วเก็บตัวกินนอนอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ250คนเนี่ยครับ
ก็เรามีหอพัก Academy อยู่ที่แคมป์ด้วยค่ะแล้วก็ในเป็นอาคารสองอาคารสองอาคารที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ
ค่าใช้จ่ายไม่มหาศาลเลยฮะ
ก็เป็นงบประมาณที่ท่านประธานจัดสรรให้ตั้งแต่ความตั้งใจของท่านประธานคือต้องการ มุ่งหวังเรื่องของการเติบโตของ Academy มาสู่เส้นทางฟุตบอลก็เลยอาจจะให้ความสำคัญในการจัดงบประมาณกับ Academy มากเป็นพิเศษอะค่ะ
ถ้าเกิดคุณแดนถ้าเกิดว่าเราฟังเนี่ย250คนเอ๊ะแล้วจะไปซ้อมกันยังไงแบ่งเวลาซ้อมกันเหรอแต่เอาเข้าจริงเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าสนามฝึกซ้อมเนี่ยที่มันอยู่ภายในก็คืออยู่ภายในบริเวณเดียวกันกับสนามที่เขากำลัง
โอ้สนามเยอะ ครับ
จะสร้างอยู่เนี่ย มีทั้งหมดอยู่กี่สนามครับ
ค่ะ โอ้ย <laughs> จะนับตอนนี้ก็คือ
ผม
<laughs> ก่อนรับก่อน
ขยายไปเรื่อยๆก็คือนับตอนนี้อาจจะไม่ใช่สนามที่ครบปัจจุบันนะน่าจะ
ถามคุณกันคุณ
ที่นับครั้งสุดท้ายนี่ประมาณหกเจ็ดสนามเจ็ด
อืม
ใช่ใช่เขาบอกว่า7สนาม
สนามอะ
ไซส์มาตรฐานใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ อะไรนะคะ
ไซส์มาตรฐานใช่ไหม
ขนาด ไซส์ขนาด
ก็
สนาม
มาตรฐาน
แล้วแต่สนามค่ะแต่ละสนามก็ขนาดไม่ได้เท่ากันก็อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ของสนามแล้วก็จะเตรียมขยายเพิ่มไปอีกด้วยอะค่ะตอนนี้อาจจะเกิน7สนามที่จอยแจ้งไปแล้วเพราะว่ามันมีการ
อืม
ครับ
ขยับอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
โอ้7สนามยังจะขยายอีกเหรอฮะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่า โอ้โห
ตอนนี้ผลผลิตระดับเยาวชนเนี่ยผมเห็นในยูทลีกครั้งล่าสุดที่แข่งขันอุดรนัดชิงที่เจอกับ
ค่ะ
SCG เมืองทองนะฮะ หลายๆคนผลงานก็ถือว่าใช้ได้ขยับขึ้นมาชุดใหญ่มากยังครับ
ค่ะค่ะ
บรรดาเด็กๆกลุ่มนั้นนะ
ก็มีค่ะมีเด็ก
ครับ
Academy ก็ขยับขึ้นมาเล่นชุดใหญ่อยู่บ้างแต่ก็อาจจะอยู่ในทีมชุดฝึกซ้อมแต่ว่าในเรื่องของการ แข่งขันจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องขึ้นอยู่กับทางโค้ชว่าจะใช้งานยังไงด้วยค่ะ
ครับ
ครับ มีแฟนรายการเขาถามมานะเขาถามว่านะครับหนองบัวมีแผนการตลาดยังไงครับที่จะทำให้แฟนบอลในสนามเต็มครับอยากให้โปรโมทหนักๆดึงแฟนบอลข้างเคียงมาด้วยครับ
ค่ะ อืม
คุณจอยว่าไงฮะแผนการตลาดในการดึง
อ้าวขอบ ก็ขอบคุณค่ะตอนนี้เรายังไม่ได้มองถึงแผนการตลาดเลยเนาะเพราะสนามก็ยังไม่ยังแผนว่าจะเสร็จเดือนกันยานี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามองที่โฟกัสเรื่องผลงานก่อนถ้าผลงานดีก็อยากให้แฟนมาให้กำลังใจหรือว่าทีมไหนเอ้ยไม่ใช่ค่ะแฟนบอลเห็นความตั้งใจเราว่าเราทำจริงจังเราไม่ได้มอง
ครับ
ครับ
ถึง ผลกำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาให้กำลังใจกันดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้มองเรื่องแผนการตลาดในการ
อืม
อืม
ทำ marketing ในส่วนเรื่องของดึงแฟนบอลเลยค่ะค่ะ
ครับ คุณโจเอลนี่แกรู้สึกว่าแกจะแบบเหมือนเป็นแฟนหนองบัวนะ
FC อ่ะ FC
แกถามมาแบบรัวๆเลยนะว่าสปอนเซอร์
ครับ
ค่ะ
ทีมเป็นยังไงอยากให้ดึงสปอนเซอร์ท้องถิ่นเยอะๆครับแต่จริงๆตอนนี้ก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ค่ะสปอนเซอร์ท้องถิ่นก็ขอบคุณด้วยเพราะว่ามาช่วยกันหลายๆหลายๆบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะในร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ
ให้ความสนใจแล้วก็สนับสนุนทีมค่ะ
ครับคุณแดนคุณไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสปอนเซอร์ท้องถิ่นเพราะว่าเขายืนกันเนี่ยล้นเวที
ใช่ค่ะ
จุดแข็ง
อืม
มันเป็นเรื่องของอะไรครับที่ทำให้สปอนเซอร์ในท้องถิ่นเนี่ย
ให้ความสนใจแล้วก็มาสนับสนุน
ให้ความสนใจแล้วมันกลายเป็นความภูมิใจที่แบบว่าไม่ต้องหวังพึ่งสปอนเซอร์จริงๆอะต้องหวังพึ่งแหละแต่ว่าเราได้เม็ดเงินตรงนี้มาช่วยนะจุดแข็งมันคืออะไรในเรื่องการบริหารจัดการ
ค่ะก็ อาจจะเรื่องของความจริงจังแล้วก็ผลงานนะคะที่ในจังหวัดเราแต่ก่อนก็อาจจะเป็นจังหวัดเล็กๆที่อาจจะจุดเด่นของจังหวัดอาจจะต้องนึกก่อนว่าเอ้ยมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
อืม
หนึ่งในนั้นก็จะเป็นฟุตบอลที่เรามาทำก็เป็นการสร้าง จุดเด่นให้กับจังหวัดสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดก็เลยทำให้คนในชุมชนหรือหน่วยงานในชุมชนเนี้ยให้การ
ครับ
ตอบรับแล้วก็ให้การสนับสนุนทีมค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือผมดูแผนการสร้างเยาวชน academy ที่ต้องบอกว่ามีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็มีนักเตะ academy อยู่ใน สถาบันหรือว่าอยู่ในสโมสรเนี่ยเยอะมากๆถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าหนองบัวพิชญะเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามองไกลไม่ได้คิดว่าจะทำฟุตบอลแค่ปี2ปีถ้าไม่สำเร็จแล้วเลิกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็
เรากะจะไปให้แบบยาว
ใช่ค่ะก็เป็นนโยบายของท่านประธานนะคะคือ ก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมายเราคือเราต้องการให้เยาวชน ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นอาชีพโดยมีเราเนี่ยเป็นคน
ๆครับ
support หรือว่า มีคนผลักดันให้เขาไปถึงเป้าหมายก็คือตอนหนึ่งจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ทำสนามกีฬาอะไรเงี้ยก็ได้เดินขึ้นไปดูกับท่านประธานก็อยู่บนอาคารที่เป็นโครงสร้างที่กำลังก่อสร้างก็
อืม
เห็นเด็กๆกำลังซ้อมอะไรเงี้ยท่านประธานก็บอกว่าเนี่ย อนาคตเนี่ยผมอายุ60กว่าแล้วก็คือไม่รู้จะทำสิ่งเหล่านี้ไปให้ตัวเองทำไมคือตัวเองไม่ได้อะไรหรอกแต่คนที่จะได้ก็คือคนที่เล่นฟุตบอลอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงจังคือเมื่อไหร่ที่เป้าหมายเราจะสำเร็จได้คือเด็กเยาวชนที่อยู่ที่นี่เขาได้มีโอกาสได้ผลผลิตของเราได้ไปเล่นเป็นนักฟุตบอลอาชีพตามความฝันของเขาซึ่ง
อืม
เด็ก
ตอนนี้เราทำไปก็ใกล้ถึงฝั่งที่เราจะสามารถที่จะปั้นเด็กขึ้นไปสู่อาชีพได้จริงๆแล้วอะค่ะ
เด็กๆส่วนใหญ่นี่มาจากที่ไหนครับเป็นเด็กหนองบัวลำพูเลยหรือเปล่าหรือว่าส่วนใหญ่มาจากโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นสัดส่วนเนี่ยโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเยอะเยอะกว่าจังหวัด
ครับ
หรือภาคอื่นนะคะแต่ก็จะมีจริงๆก็มีทุกภาคแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าหนองบัวลำพูคัดตัวเนี่ยเวลาจะคัดตัวเนี่ยเราคัดเฉพาะใ
อืม
พื้นที่
นจังหวัดเราไม่ได้แยกเป็นโซน
ครับ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็ก
อืมอืม
ครับ
ที่มาง่ายที่สุดก็คือเด็กๆในภาคอีสานเพราะฉะนั้นการคัดตัวติดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กภาคอีสานนะคะ
อืมอืม
ครับ คือผมดูนะจากโปรไฟล์ที่มีการสร้าง academy กันมาแล้วเนี่ยมีนักฟุตบอลของหนองบัวพิชญใน academy เนี่ยติดเยาวชน 12 ปี 2 คน 14 ปีทีมชาติ 3 คน 17 ปี 1 คนไปเลสเตอร์ด้วยก็คือฟ็อกฮันนั่นเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
19 ปีอีก 1 คน ถือว่าผลผลิตนะตอนนี้เนี่ยก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
บุคลากรเนี่ยผมถามจริงฮะสตาฟโค้ชเนี่ยชุดใหญ่รวมชุด
ค่ะ
academy รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ประมาณกี่คนครับในสโมสร
โอ้ย จะให้นับก็
เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆไม่ต้องเป็นจำนวน
คร่าวๆก็ อื้อหือ น่าจะเกือบ
โอ้คิดไม่ออก
หลักร้อยไหมฮะ
<laughs> น่าจะเกือบประมาณเกือบ100คนนะคะ
อืมน่าจะหลักร้อย
นี่
ใช่
คือพวกบรรดาสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่สโมสรอะไรทั้งหมดเนี่ยเกือบ100 คน
เฉพาะงานด้านเทคนิคอย่างเดียว
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
เยอะนะถือว่าเยอะ
อุบวะ
เยอะค่ะเยอะค่ะ
แบบต้องอุทานว่าโอ้โหเลยนะฮะ
ระดับไทยลีก2นี่ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะมากๆนะฮะ
เยอะมากอืม
คือณตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าแฟนหนองบัวเองก็กำลังรอคอยกันอยู่ให้ฤดูกาล restart เกิดขึ้นและเราก็คงจะได้เห็นนะครับว่าหนองบัวพิชญเนี่ยปีนี้เนี่ยเอาจริงขนาดไหน แล้วก็จะไปไทยลีกได้หรือไม่นี่ถ้าไปได้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะครับคุณจอย
ค่ะ
เรื่องของทีมจะมีการปรับโฉมกันอีกไหมฮะก่อนที่ลีกจะเปิดเดือนกันยายนเพราะว่ามีตัวผู้เล่นที่ยืมมาแล้วเขากลับไปวันนี้เห็นมีข่าวว่าสุโขทัยมา2คนจริงไหมครับ
อืม ใช่ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรารอเราเปิดตัวเนี่ยหน้าเพจดีกว่าเนาะ
ครับ
เรื่องของนักเตะที่จะมีการปรับโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับหนองบัวพิชญละกันแล้วผมเชื่อว่าแฟนๆที่ดูรายการนี้อยู่คงจะจับตามองกันแล้วล่ะครับนะฮะเพราะเห็นจากโครงสร้างเห็นความตั้งใจเรื่องของการสร้างสนามใหม่ซึ่งยุคนี้เนี่ยไม่ค่อยมีทีมไหนคิดจะสร้างกันแล้ว
ค่ะ
ใช่
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ Academy ที่มีเด็กมากต้องบอกว่าประมาณ250 คนซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วหวังว่าจะไปถึงจุดประสงค์ที่ตัวเองต้องการก็คือการสร้างเด็กขึ้นมานะครับให้เป็นเยาวชนที่ดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณคุณจอยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมอ่ะนะฮะนี่ก็คือมาดามจอยซึ่ง
อืม
เคยรู้อยู่ว่าเขาเองเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนไม่เคยสนใจฟุตบอลเลย
ครับ
แต่พอคุณพ่อมาทำเนี่ยก็เลยมาก็เลยมาค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดตอนนี้คืออินเต็มที่แล้ว
ต้องลุยเลย คือถ้ามาดูจับไทม์ไลน์จริงๆก็ช่วง3ปีหลังนี่แหละท
ครับ
ี่แบบว่า เข้ามาคลุกคลีกับเรื่องของฟุตบอลแบบเกือบเกือบ100%นะฮะแต่ว่าตอนนี้100%แล้วล่ะเผลอๆจะเกิน100ด้วยนะฮะเพราะว่า
ครับ
ถึงขั้นขึ้นไปดูโครงสร้างดูรายละเอียดอะไรทั้งหมดแล้ว
นะ
นะครับ
นั่นก็คือที่เราโฟนอินกันไปนะครับ
ครับ